สบายดีพี่น้องยามมื้อแลง สบายดีเด้อ FC ที่ฮักแพงเบิดทุกคนนะ มาเบิ่งสวนแม่หมอน ถ้าเบิ่นเพิ่นบงอะนะปลูกหัวข่าพี่น้องนี่ เพิ่นเอาหัวข่ามาปลูก เพิ่นกลนั่นกกดอกไม้นี่ไปใส่ทาง บันได ทางข้างเฮือนบันไดเฮือน เห็นบ่ ถ่ายบรรยากาศสวนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คิงสบายดีพี่น้องเลยลูก
สบายดีพี่น้อง
กินได้ยังอะนะ
นี่กินหมากสลี
มัสลีหอกาบ
สลีอย่างนี้พี่น้อง
เออ เพื่อนแม่มอน ถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกเนาะพี่น้องเนาะ FC เก่า FC ใหม่เข้ามาก็บ่เห็นว่าเฮือนแม่มอนอยู่แบบใด แม่มอนอยู่แบบใดเนาะถ่ายให้เบิ่งเบิ่งนางแอพุ นอนอยู่เตียงเอเป้อยู่พี่น้องแม่แอได้นะนอนอยู่ค่ะ <laughs> ถ่ายธรรมศาสตร์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ่ายเรื่อยๆมาเบิ่งหมักนาวแม่หมอนเป็นลายมาลูกเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นลายลูกเลยเด้อ นี่เด้อหมักม่วงแม่หมอนเห็นบ่ เหลือหน่อยเดียวเลยพี่น้องเอ้ย มันบางใหญ่เขียวเสวย นี่ เบิ่นเพิ่นปลูกกอคา ปลูกกอคา เพิ่นก็เสียหญ้าเสียยุเนาะมื้อนี้แหละบ่ได้อยู่ดอกเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกข้างนอกก็ได้ ถ้าเบิ่นก็ได้ นั่นเด้ แล้วคนหัวคาปลูกพี่น้อง มะม่วงอันนี้ กำลังสิเป็น สามฤดูเด้ออันนี้พี่น้องสามฤดูตัวนี้นะ อันนี้มะม่วงอยู่ไสน้อหล่นนี่ โอ้มะม่วงต้นกกนี่ ให้เบิ่งหมักนาว หมักนาวแม่หมอนเห็นบ่พี่น้อง เป็นหมากแล้วเด้อ เบิ่งข้างมือนี่ นี่ เด้ลูกนี่ เป็นหลายลูกเลยเด้อหมักนาวแม่หมอน เบิ่งทางนี้อีกต้นทางนี้อีก เห็นบ่พี่น้องเด้ นี่หมักนาว นี่ เด้ นี่ เป็นหมากแล้ว มะฮุงหมดแล้วเด้อพี่น้องหมดแล้วมะฮุงสุกหมดเลยเห็นบ่ สวนกระโพดสาลี สูงสูงหมากสาลีรุ่นนี้ ต้นใหญ่ต้นสูงอวบขนาดเลยพี่น้อง ดอกไม้เขาเบิ้นเพิ่นปลูก อันนี้เพิ่นกลนเอาอยู่หัน เพิ่นกลนเอาดอกไม้อยู่นะหันเพิ่นเอาขาไปปลูกใส่ เอาดอกไม้มาทางนี้ <coughs> ถ่ายเบิ่งไปนำกันพี่น้อง งามบ่สวนข้าวโพดสาลี ถ้าเบิ่นคั่วแท้ๆได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยใส่ขี้งัว แล้วคั่วแท้ๆบักสูงสูงหมักสาลีรุ่นนี้โอ้ยสูงอะไร หมักสาลีข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อหมักสาลีพันธุ์ข้าวเหนียวแบบว่า ผักใหญ่ๆหั่นนะ ใหญ่ผักใหญ่คือกันกับหมักสาลีพันธุ์หมักสาลีหวานหมักสาลีเหลืองหั่นนะ นี่เนาะฮักกะเนบผักจะเบิ่งนี่ ต้นบักสูงหนึ่งฮักกะเนบผัก โอ้ยถ้าเบิ่นเพิ่นหดกบหมกเพชร หดหมกเพชร สบายดีสบายดีแน่
สบายดี
<laughs> หมักเพชรกระดกเลยได้พี่น้องหลายเด้ หมักเพชรก็ได้
ลงแล้วมันหล่นมันเน่า
เออบ่จักเป็นหยังจะว่ามันเน่าจะเอาหยังมาใส่ให้มันเน่าเนาะ นี่ส้มเพิ่นปลูกใหม่เด้สาลีเอาลงใหม่ส้มนี่ เบิ่งได้ค่ะพี่น้องสูงสูงต้นสาลีนะ สูงอีหลี สูงแท้สูงว่า งามบ่พี่น้อง งามหลายเนาะ จักยามได้สิได้กินเฮิงเติบอยู่ดอกฮักกันในผัก <laughs> บัดนี้ก็มากินสาลีห่อกาบนะแม่มอนเด้อ อันนี้แม่มอนซื้ออันนี้ โย เมี่ยงห่อเมี่ยงแม่มอนเอิ้นห่อเมี่ยงและทางนั้นเอิ้นห่อหยังและทางไทยแม่มอนก็เป็นเอิ้นเนาะ อันละ20 บาทแม่มอนซื้อ40 บาท ตัวนี้ก็40 บาทสาลีห่อกาบ มากินน้ำแม่มอนเด้อมาทุกคู่ทุกคน FC ที่ฮักแพง สบายดีพี่น้อง มาเด้อมากินอันห่อเมี่ยงน้ำแม่มอนเด้อ แล้วก็สลีห่อกาบเด้อ FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ มากินนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินเมี่ยง
มาเพื่อนทางเมืองนอก เพื่อนทางเมืองไทยมาเด้อ <laughs> กินน้ำแม่มอนเด้อ ตัวดินจะกระถอกใส่แจวตัวนั้น
เอามาหมัก
อ้าว กินอันนี้บ่ใส่ถั่วดินนี่ได้จ้ะมันก็แซ่บแล้ววะ สร้างว่าแท้ มาเด้อเล็กสลีแม็กกี้คิม กินกระหยอน้ำเด้อเมียงกระหยอเอิ้นได้ก็เป็นเอิ้นเนาะห่อเมียง เมียงห่อ มา กินนำกันเออซ้อน เออเป้า มาเด้อนด เมื่อไรแอ แหมเพิ่นบ่กินนำ แซ่บเว้ยนางนี่เฮ็ดเมี่ยงอันนี้ หามาพี่น้องมายามกันเด้อ <laughs> ลูกๆหลานๆ แม่หมอนเด้อ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยอาบน้ำมาก็ฮ้อนซาหัว ฮ้อน
ไอ้อาบแบบซองรถจ้ะ
อาบซ้ำบ่ได้อาบ ลุงจำน้ำจิ้มตัวนี้ก่อน แซ่บคือกันบ่ แซ่บคือกัน กินแจ่วอันไผบ่มักใส่ถั่วดินติ ใส่ถั่วดินเนาะมันแซ่บ
มักมันนี่
เปิดจังไข่ฝนตกใส่เขียว
มันชุ่ม กินแล้วก็สิไปอาบน้ำเลยพี่น้อง
พอคิงอยู่ในห้องหมดมื้อพี่น้องเอ้ยหาก็ออกหาออกจากห้อง ก็อยู่ได้อยู่ดี
เห็นแล้วแม่ กินบ่หลาย กินหมักสลีบัด
แซ่บบ่สลีห่อกาบ
แซ่บ
แล้วเห็ดแจ่วแซ่บเนาะเหียงนะเห็ดแซ่บ แม่นเด้แม่ผู้ไปโบสถ์นำเฮาเด้ ผู้เราเอาข้าวต้มยังมาแจกเด้มายายเด้ แล้วขายตลาดเลย ซื้อมเน่าแหละนี่ก็
เมื่อวานไปชวนว่า
ทิศสิมานี่จักก็ไปโบสถ์ไปจักได้ยินแล้วว่า ทิศสิมายันโบสถ์เปิดอยู่ว่าซั่น
เสียงดังจนล้มลงหล่น
ม่วงสุก ม่วงหล่น เบิ่งดูค่ะ
เอาซะพอแล้ว
คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้ออย่าลืมฝากช่องสาลีตาแว่น ยายสอนพาเพลินสำนักกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย